ของผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ
อืม
เพิ่น
เห็นบ่ได้เอื้อยเพิ่นไปเรียนมหก
โอ้เปียกแล้ว
พี่น้องตัดฟ้าเลยนี่ก็
เนาะ
เครื่องฟอง
โอ้โห
หมู่บ้านนึง
มื่นเฮ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าฝนตกฝนลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วแล้วก็สิเดินทางพี่น้องเนาะเดินทางอันว่าหมักเฟืองเนาะ อ่าดู โอ้ เช็ดในได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ
มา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 
มามา อืม พี่น้องเอ้ยขนของก่อน
ต่อกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮือมันคือ
ไปแล้วนั่น
ลงลงเลงแท้ เนาะ
นะ
เอาเพื่อมกันลงเลงได้ให้บ่มีถุงเนาะพี่เนาะ
ฮึบ
เชือกเนาะมันหลุดผูกนะเอาเชือกมาผูก
เอาเอาสบายดีอีกรอบเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดี
แต่ไม่เอาถุงลงมาด้วยย่างไปสบายดี
ถุงเกือบเลย
สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้อง
ฝนตกแล้วบาดนี้
เนาะ โอ้ทั้งโซเฟอร์เพิ่นก็ได้ในบ้าน
โชเฟอร์คนช่วยนะก็โชเฟอร์
อ่ะเนาะ
เราเราเฝ้าเฮือบ่
บ่
บ่ได้พอ
ขึ้น
ขึ้นมาตัวมันห้อย
มามาคนช่วยกัน
อ่า
ท่านอยู่บ่อนเก่าแล้วเนี่ย
ช่วยกันนี่แหละเนาะ
เนาะ
<laughs>
เออ
มีก้มเจ้าเด้อนะ
อืม
ไปนี่ก่อนแบบนี้
ขึ้นเลยบ่
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยวะ
ครับขึ้นละอัน
เอ้ย
ขึ้นละได้บ่ มันน่าจะตามหลัง
โอ้เปียกแล้ว
กดน้ำเลยบ่ ไอ้สีลุลงมาอะไรนี่
เอามา
หมูมีไฟมาบ่เนาะไอ้ถอยนี่
เดี๋ยวมา
เนาะ
นั่นนี่
เออ
บ่
เอ๊บเอ๊บ
มีแต่ว่ามื้อนี้สิ
แต่ว่าเราเอาขึ้นไปแล้วแล้วเพิ่นหับน้ำเฮาต่อก็ได้
อืม มัน
เอามานี่
มันดีแต่ว่า
ลำบากเนี่ยแต่ตอนนี้แหละเนาะ
มีถุง
เอาขึ้นเอาลงนี่พี่น้องเลย
ท่านในเปียกเด้นี่
อ่า
เฮือจะได้
พร้อมบรรยากาศฝนพร้อมบาทนี่
ลงป่าเฮืออยู่พุ่นก็
ฮะ
ลงป่าเฮืออยู่พุ่น
ลงปะเฮือไปพุทธ
เฮือทาแต่พุ่นทาตัวนี้เขาเอาข้ามพระคุณเลยจะได้บ่ได้เมื่อน่ะ
เอาเราสิถ่ายอยู่พุทธ
อ๋อ
เออ
มาเฮ็ดไปไปเฮ็ดไป
ไปไป
ตะกี้จะคือพาไปพักนั่นค่ะ
เออไปตัวนี้แหล้วมันสิ
มันใกล้บ่
เอาเอา
เออ
ไปไปสันเนาะ
ไปจน
อ้ายฝนตกบาทนี่พี่น้องเลย ฮึบ ฮึบ นี่ไหนบาทนี่ อ่า
ผมก็มา
เนาะ ฝนก็มา ไปไป ไปก่อนพี่น้องเลย
หมื่นกัน เทเลอร์ด้วยนะ
อึบอึบ
เออ
โอ้เฮงเข่าเฮงเข่าบาทนี่ โอ้ ฮึบ อึบ อึบ ยันแต่หมื่น
อ๋อ
พี่น้องตัดฟ้าเลยนี่ก็
เนาะ
เครื่องฟอง
โอ้โห
หมู่บ้านนึง
หมื่นเฮ้ย
ฝนก็ตกพอฝนบาดนี้
ฮึบ โอ้
เอากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ฮึบ
ทุกคนทุกคน
อ้าว
ฝนตกฝนตก
โอ้เนาะ บืนพี่น้อง มีแต่บืนขึ้นฟังอย่างเดียว ฮึบ เนาะ
ออกจากบ้าน ก่อบงเมื่อกี้ต่อเลยเนาะ
อันนี้บ้านกอไผ่
นะ
บ้านกอไผ่
บ้านก่อไผ่บ้านตัวนี้
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นตะพังพี่น้อง
แม่น
เนาะบ่บุญ
ขึ้นตะพัง
ไปพี่น้องไป
อึบ มันเมื่อยน้ำขึ้นตะพังนี่แหละ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเนาะ ไปไป โอ้ แต่ละคู่แต่ละคน <laughs> เปียเปียลอย ไม่ ไม่กันสั่นกันสิตายเฮ้อ โดนแตกแล้วบาดนี้
มันเปื่อยมันเปื่อย ฝนตก
โอ้
มันจะกรุ๊ปนี่ไหม
ไป
มีบ่กินมีบ่พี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 ่มีบ่
ไปไปไป พี่พี่พี่ วางมือเด้อ ลาดก้นทางนี่พอแห้งแล้วนี่
ก้นรับได้
โอ้ย
จะสับเปียกว่าล่ะ
เนาะ ไม่กันสั้นนะสิตายก่อนอีก
อย่าจุ่มน้ำก็ได้โทรศัพท์รุ่น
จุ่มด้วยกันตายกันนี่
ให้จุ่มเท่เดียวเด้อ
อ่านี่เลยพี่น้องมาฮอดเลย หลังนี้กันเนาะ ใหม่ๆเลย ใช้บาทนี่
จักทีนี้จักหลังคาอยู่นี่บ่ ช่วงอยู่บ่
กว้างอยู่เลย พูดแล้วโรงเรียนสิโซนบ้านพูดนะ
ใช้โรงเรียนอยู่ไส
โซนบ้าน
ไกลคือกันบ่
ข้างหน้า หน้าห้องเรียนในบ้านไอ้อาทิตย์ในบ้าน
ไปพี่น้องเลย หมักหงเนาะ
มีตู้เนาะขยาวยังจะตุยอยู่ มีตู้เนาะขยาวยังบ่
อันนั้นแล้ว
โอ้
บ่
เอาโค้ผมไว้แล้ว
บ่อยากเลยค่อย
ตามแช่อีกเลย
อยากอ้วก
นี่บ่ต้นใหญ่ๆนี่บ่
โมเมนต์ที่
แม่นบ่
ลูกกระบงต้น อันนี้ต้นไม้เกษณะ
เกษณะ
ฮึบ แบตกับชิเบิดชุดท้ายแล้วพี่น้องเลย มาบันนี้มันเรียบร้อย
ใช่เนาะ เป็นบางนี้พอละ
ใส่แล้วพี่น้องเลย ขึ้นแต่ละบ้านนี่ห้องเฮียนก็ไกลไกล เนาะ อ้าวกลัวเนาะ อึบ อึบอ้าวฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนผลก่อน ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโต ย่างไปโรงเรียนบาดนี่ โรงเรียนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ย ย่างออกจากตัวบ้านก็ไกลเติบ เสียงเด็กน้อยแซวแซวอยู่ มื้อนี้มันครูบ่มาเนาะ เป็นวันอาทิตย์ ต้องวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเอามาหาเอิ้นเอาใน บ้านซื่อๆมันก็เลยอยากช้าแหน่ เนาะ มาบ่ถึกมื้อเราต้องมา จันทร์ เนาะ จันทร์ฮอดศุกร์สิเนาะ ว่านักเรียนจะได้อยู่ ฮ่าโต ไปโรงเรียนหยังพี่น้องเอ้ย โรงเรียนประถมสมบูรณ์ ท่าไผ่บ้าน นากาย เนาะเมืองนากาย ฮ่า อาจจะเป็นโรงเรียนย้ายมาใหม่นะพี่น้องเนาะ โอ้ ฮ่า ยังมีแต่ตอไม้อยู่ แต่ว่าโรงเรียนนี่ ดีพี่น้องเอ้ยเป็น ก่ออย่างดีเนาะ มืดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นทางเนาะ ทางใหม่ ครูบ่มาเนาะครูอยู่อีกบ้านหนึ่งพุ่น บ้านตรงข้ามพุ่นพี่น้องตามเบิ่ง โอ้ เสียวเซลอยู่ อืมอ่ะ ลักทุงเพิ่นก็ไม้อันนั้นพี่น้องไม้ไผ่ ลักเสาทุง เนาะ เอาเอาซะพี่น้องเดี๋ยวรอ อ่ามาคบกันเบิดก่อน มาเนาะ
มืดแล้วบัดนี้
มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องเผาแจก ได้บาทนี่ มา
ทาง ทีมงาน มาแล้วบ่
กำลังมา
มาเลี้ยงแถวมาเลี้ยงแถว
จนค่ำ
ละอ้อแถวบ่ละอ้อแถวบ่ แม่นบ่แม่นละอ้อแถวบ่
ใครกัน
เอาค่ายกันบ่
เลี้ยงแถวนักเรียนเรียนไปได้เลี้ยงแถว
มาพี่ได้มาพี่ มาเลี้ยงแถว
อ่า
เออเอาเอา
ต้อง
เรียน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 
เออ มามาไปเลี้ยงแถวไป
อ่า เรียงแบบนี้เลย
เอานี่นี่เลยบ่อ้อมเลยบ่นะ
เอออ้อมรถอ้อม
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ติดติดกันก็ได้ดอกนะติดติดกัน
เอาติดติดกันติดติดกัน
เจ๊เนาะเจ๊เนาะ
ขออนุญาตอัน พลาดเลย
ไหนก็
เสียว
บ่
ติดกัน ยับปีก
เออเออมือไม่ครบ
ใกล้กันเด้อ
เอาอย่าดึงกันอย่ามาพี่อย่ามา อย่ามาพี่นายเอ้ย
ทีมงานท่าโดนแล้วบ่ แต่เฮามาตอนนึงอยู่หุ่น
ฮะ
ก็เลยเฮ็ดโค้งๆว่าไปโรงเรียนพุทธ
อันนั้นก็
ไปพิษโรงเรียน
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าโทรหากับบ่ฮับรถ
ตอนมาเดือนหกเดือนเจ็ดท่านโรงเรียนยังตั้งอยู่พุทธ
อ๋อปกติอยู่พุ่น
แม่น
มันค่ำแล้วว่ายังบ่มีแสงเลย
อ่าอ่ามามา
ได้โอเคเนาะเอามา
แจกก่อนเนาะ
ดีแล้ว
เจ้าไปท่าอยู่พุ่น
โอ้ก็ไปแล้วเนาะ
โรงเรียนตรงนั้นห่างแล้ว
จับ มามา
ตั้งโรงเรียนใหม่บ่
เออตั้งโรงเรียนไหม
มามาสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสบายดี
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
มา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 
เอาเร่งด่วนเลยเด้เนาะมัน
อันนี้
สิมืด
อันน่ะทั้งทั้งทั้งในบ้านเด้อขอเชิญนี่
ในบ้านบ่น
ขอบ้านทางในบ้าน
มา
อืม เฮาก็สิมอบให้ทางในบ้านเพิ่นก่อนเนาะ อันนี้มีอันน่ะ อันน่ะ
นม
นมสี่แก๊สเด้อทั้งเบิดเด้อ แล้วก็ปึ้มนี่อ่าสามร้อยหัว
คุมหน้ากลาง
อ่าแล้วก็ ไม้ประทัดเนาะ ประทัดเช้าอันนี้ไม้ประทัดนี่ร้อยหนึ่ง อ่าอันนี้แล้วก็ ขนมนี่เดี๋ยวเด้อ แล้วก็มิกนี่สาม อ่าแพ็คละห้าสิบร้อยห้าสิบ
สามกระปุก
แล้วก็ ขนมนี่มีจังเอฟเดี๋ยว สองสี่แปดเก้า ขนมนี่เก้า ศพ เนาะ แล้วก็ ดินสอสอเขียนกระดานสอขาว สามเอฟ เนาะเป็นของผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทั้งต่างประเทศ เพิ่นฝากเงินมาให้เฮากับทีมงานนี่แหละ อ่าร่วมกันแล้วก็ อ่าพวกขนมนมเนยนี่ก็มีของพี่ศิริวัลเพิ่นฝากมาให้บ่าวตูนกับบ่าวบุญ แล้วก็มาร่วมน้ำกัน มีปึ้มมีมิกมีโชนี่ของทางเฮาซื้อมา อ่าร่วมกัน เนาะ อ่าในแล้วก็มอบให้ทาง อาจารย์เพิ่นไปอยู่ซ้ำเนาะวันอาทิตย์เนาะ อ่าเพิ่นเพิ่นไปใช้ก่อนเพาะ
เพิ่นบ้านอันเฮือนเพิ่นอยู่พุทธ
เพิ่นอยู่
บ้านเพิ่น
เพิ่นอยู่ฝากนั้น
โทรหาแล้วคำไรกำลังย่างมาแต่นาน
บ่เป็นหยัง
บ่ทันแล้ว
ให้ในบ้านรับแทนก็ได้ เครื่องทั้งเบิดทั้งมวลนี่เฮาสิมอบให้ทาง อ่าโรงเรียน
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็ อ่าเฮาสิแจกจ่ายอ่ามื้อนี้เนี่ยให้ ให้ครบคนที่เหลือก็สิมอบให้ทางในบ้านแล้วก็ให้มอบให้ทางอาจารย์เพิ่นแหละมื้ออื่น ผู้ใดที่ท่านได้ได้น่ะจึงมอบให้เขาน้ำหลัง เนาะ
ได้ได้แล้วแล้วก็
บ่แม่นว่ามันบ่แม่นว่าคำแล้วล่ะมื้ออื่นจังให้อาจารย์แจกให้เขา
บ่เฮาจะแจกเฮาจะถ่ายให้เพิ่นเห็นนี่ว่าเฮามาแจกแม่นแม่นเพิ่นเบิ่งอยู่
เออแจกเลย
เฮาแจกที่มีก่อน
เออ
อ่าถ้าผู้ใดบ่ลงมาก็บ่อื่นจังให้แจกให้อีก
ได้
เนาะ
เด้อ
ถ้าผู้ได้แล้วก็คือบ่ได้
น้องทุกคนแหละ ให้บอกครูว่าได้แล้วผู้ใดได้เด้อลูกเด้อ ผู้ใดได้แล้วว่าว่าได้แล้ว ให้ผู้บ่ทันได้หันได้คือถ้าเฮาเด้อลูกเด้อ เออเก่งหลายเก่งหลาย
อ่า
อ่าโอเคอ่าก่อนสิค่ำสิมืดจากน้อยหนึงจะให้ทางต่างหน้าในบ้านอ่าขออนุญาตเฮาหนีบไม้ให้เด้อก็ได้อึ๊บ ภาคขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เพิ่นเบิ่งอยู่
ขอบใจผู้ใหญ่
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเครื่องมาให้นี่เด้อเว้าสถานรถเดียวเบิ่ง
ขอบอกขอบใจ อันนี้ก็ทางทีมงานเออมาแจกปึ้มช่อมา ขนมขนมมาช่วยเหลือนักเรียน อยู่ปฐมบาลทัพบาลนะอันนี้ก็ขอมกขอบใจ ถือว่าเป็นพระของคันเทิงแล้วเนาะโครงการช่วยเหลือล่ะ อันนี้ก็เห็นดีเห็นพร้อม ท้ายสุดนี่ก็ให้เอออยู่ดีมีแฮงให้ เออ <coughs> ได้ตามความมาดความปรารถนาสมหวังให้ เออมียศมีลาภขอชมเชย
สาธุ ตบมือได้ตบมือ
ตบมือตบมือ
โอเค เออ
โอ้เสียงดังเนาะอยู่เนาะ
เออเอาขออนุญาตบัดนี้มามา
อันนี้เป็นในบ้านตั้งแต่เฮายังน้อย
อ่าพัตเตอร์จริง
เนาะ ยังหักแพงคือเก่า
มามา
สมัยละสิบห้าปีละ
อันนี้ก็
สิบห้าปีแล้ว
พ่อบ้านบ่
แม่น
อื
อ๋อตัว
ม ถือว่า
บ่ได้เลือกบ่
มาเวียกแต่ละเทื่อนี่ก็มาหาเพิ่นนี่แหละ
ถือว่า
เลือกแล้ว
ในบ้าน ถือว่า ลูกบ้านนี่ มักเนาะ
มัก
มักในตัวเพิ่น
จังว่าคำ
จังได้หลายสมัย
เลือกบัดใดเออเลือกตั้งเท่าใดก็เขาเอาคะแนนทิ่มให้ทิ่มให้เลยเนาะ
ก็ก็สิแม่นแล้วนะ
อืมอืมอืม
เอายัง
อ่ะคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมา อ่ามามาอันนี้ผู้หนึงแจกนมผู้หนึงแจกนั่นเดี๋ยวบ่เต็งแจก
อันอันนั้นหั่นอยู่พุ่นน่ะจักคนนักเรียน มีแต่ที่เหลือก็
เออเลือก
นำ
อืม
บรรทัดกับแต่ละคนเลยว่ะ มาแม่นแม่นแม่น มาแกะให้เด้อ เอามิกมาคือเก่าหั่นแหละ เอามิกกระปื้มผู้หนึงแจกนมผู้หนึงแจกขนม มิกกับมันหลาย
สองอีกบ่บ่เตียง
ฮะนม
สองอีกบ่
คือเก่าคือเก่าโดย
ขนมขนมกระซองเนาะ
แม่นแม่น
เอากะทิไปเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเอาให้ตุ้มไปก่อนเนาะ ตุ้มไปก่อนคือเก่า มาไปก่อนตุ้มไปก่อน
มา
ตุ้มไปก่อนบิ๊กที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะ
นมเนี่ย
này là mưa mưa cai duyên là nữa này.
เออ เนาะสบาย
เป็นดังก็ดังอยู่เนาะไหนเนาะ
อันนั้น
เออเก่งหลายลูกเก่งหลายเก่งหลาย
เด้อ มาอันจับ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 มาให้เขาเด้อ เอออันนี้อันหนึ่งอันนี้สอง โอเค อ่ะนะ คำมืดแล้วไปลายบ้าน
ไปหลาย
ไปเลยคำนี่
หลายบ้าน
จับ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 
เฮาเดินทางด้วยเรือ มันก็ยากอยู่ อยากไปเบิดคู่คุ้มหมดแหละแต่ว่า
โดย อ่ะละ โดย
ขออนุญาตเนาะมาคำมามืด
เอาละ
อ่ะมิกสอง
เออ อ่า ตั้งใจเรียนเด้อเรียนอย่าพาออกเด้อลูกเด้อเรียนสูงๆเด้อ
เอาล่ะ
เห็นบ่ได้เอื้อยเพิ่นไปเรียนมหกน่ะ มหกมเจ็ดเอาลูกเนาะ เออเก่งเก่งเก่ง ตั้งใจเรียนลูก
อืมโอ้ย
เอาล่ะ
ตั้งใจทำตั้งใจเรียน
เข้า
อ่าเรียนเก่งแล้วก็
นะ
สอนบ่าวเนี่ย
อย่าลืม อย่าลืมอันว่าบอกเด้อผู้ใดได้เดี๋ยวบอกครูว่าได้แล้ว
แต่บ่าวบ่ได้เก่งนะ อ่านะ อืม
เพื่อให้เพิ่นบ่ได้เพิ่นได้
โอเค
เราต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เนาะ ได้ก็ว่าได้เอาลูกนะ
เอา
อืม
อืม
เอาล่ะ
มันแค่ละบ่
อืม ไว้แค่ขนมเนาะ
อ๋อ ได้กินด้วยอยู่บ่นมแล้วก็ซอยนี่ ฮะ
หึ
ได้กินอยู่นะเอาลูกนะ
อืมเอาล่ะ
ได้กินอยู่บ่อีหล่าก็ได้กินอยู่
เอานะ
โอ้
อืมกินคำกินมื้อ โรงเรียนโรงเรียนวันอาทิตย์
เอาล่ะ
เก่ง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 
ร้อยโลนะ
<laughs>
โอ้
ครับ
ได้เด้อ
เรียนพิเศษมื้อนี้
อืมเดี๋ยวมาสืบทอด
อ่ะ
เลิกค่ำนี่
อันพ่อเฒ่าเตืองเด้อ บ้านพ่อเฒ่าเตือง
เอาล่ะ
วันพุธนี่เนาะได้แต่เบิ่งเขาแล้วเนาะ นี่แหละ
อ่า
เอาล่ะ
นี่อาจารย์แทน
โอ้ยเอา
โอ้ตกแล้วลูกตกแล้ว
เอานะโอ้ย
อย่างนี้
โลแล้วโลแล้ว
เรียนเก่งๆเด้อบักหล่าเด้อเอา
เอา
แมนยูก็มี
เอาลูกนะ
ซี่ก็มา
ครบหมดเลย
เป็นซุ่มๆส่ง
อ่าเอ้า
วงไหน
เปียกบ่
ครับมือที่ยันตะภาพ อืม
เสียวๆอยู่เดี๋ยวนี้
เจออยู่บ่
เนาะ
อ่า
เอาล่ะ
มี ออกมาแท้เดินนี่
เนาะ
เด้อ
เสียวอยู่เด้อ มีทางบ่ครับ มีบ่ มันออกมาอยู่บ่นี่ บ่ได้ออกบ่
ออกมาเดินอยู่บ่
ต้องให้ครบโรงเรียน
โอเค
ตั้งใจเรียนลูกตั้งใจเรียน
จะคนบุญหลายเติบเด้
บ้านเด้อ
เอาล่ะ
อ้าว ฟ้าจะคนก็
ตั้งใจเรียนได้เป็นในบ้านเด้อ
ประมาณ สามสามสิบปลายเหมือนกันเนาะหรือว่า บ่กลัว ก็อันเรียนที่มีอยู่นะ แต่ว่าสามสิบปลายเพิ่นจะ
เอาล่ะ
โอเค เอาลูก อ่า
เอาล่ะ
เรียนพิเศษมานี่
อุ้ย
อืม
ว้าย
อืม
เอา เก่งไรเก่งไรตั้งใจเรียน
อ้าว
เออเอาลูกนะ
อ้าว
โอ้ย คุมเบิดเลยคุมเบิดเลย
อ้าว อ้าว อืมยังคือเย็นจ้อยๆบาดนี้
รอที่ไหนคนทั้งปืน
แม่นบ่ <laughs>
แม่นระบอกแม่นระบอกนะ
แม่นบ่ รู้สึกอ่ะมันคือๆนั่น
มันเขาว่ามันคันๆเจ็บๆแม่นละ
ฮะ
มันใกล้ข่อยนะเจ้านะพระบุตร
นี่หยัง เทียบ
นั่นน่ะ
อ่ะ โอ้ย
โอ้ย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 
จะควมไหนเด็กน้อยเข้าโรงเรียน ส่วนหลาย ทางนี้เพิ่นเฮียนเด้เพิ่นได้ฮู้จักความ
ต้นไปยานหมอนเอ็ดได้ต้นรับมันโม ทำมาใกล้เคียง
เอ้า มีมือจับอ่ะเนาะ
เอาละ โอเค อ่า อ้าว อืมหล่นอ่ะ
โอ้ป
เอาขนมมาให้เลย
อันนี้อ่ะ
โอเค
เจ้าดีๆเลยอ้าว
เอาละ
เฮียเด้อ
โอ้ นี่ใส่เสื้อเลย
อ่า เรียบร้อย เนาะ เอา
ไปให้เพิ่น
ยังยังแสดงว่ายังดินโซ่เนาะ
แม่
ใหญ่เลยบ่พี่ดินสอดิ
ฮะ
ใหญ่เลยบ่
บ่แม่นนะ
อันนี้อันนี้ของครู
เออเขียนกระดาษ
แม่น
เก่งหน่อยเก่งหน่อย
ปาที่โต
ส่วนที่เหลือแล้วแม่น
เอาให้นักเรียนอันนี้เนี่ยเอา สองป่องเนี่ย
เห็นเท่าอัน
ให้นักเรียนเท่า
อ่าขอบอกขอบใจ
โดยโดยเอามาขอถ่ายรูปน้ำในเด้อจักหน่อยเด้อ ได้อยู่ได้อยู่เอาตามธรรมชาตินี่แหละเนาะ
ตามนี้แหละ
ได้เนาะเอาทางนั้นเด้อ
แม่น
จะได้ฉัน
นี่ล่ะตัดมานั่งข้างหน้าดูลูกล่ะบาทหนึ่งไหม
เป็นแถว
ตัดตัดเครื่องแถวมานี่
เอาครึ่งนึง
มาตะกู้ตะกู้
น้อยเดียว
เออตะกู้ไป
กู้เรียน
มาพี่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 
เบิดแล้วบ่ เบิดบ่
กู้เลย
นี่หยุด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 อ่าตัดนี่
ทางนั้นก็มาอย่ามานี่ อันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่
เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวบ่อันข้างหลังนะยืน
ข้างหลังยืน ยืนยืน
ยืนยืนยืนเออเออ
เข้าใจปานใด
เอาเอาเลี้ยงสองชั้นน่ะนะผู้หนึ่งนั่ง
อ่าข้างหน้านี่
เลี้ยงสองชั้น
นั่งมาในนี้
ข้างหน้าตุกู
นั่งมาในนี้
แม่นนั่งมานั่งมาเนี่ย
อ่า ข้างหน้า
นั่งมาในนี้
นั่งนั่งเลี้ยงแถวทั้งทั้งหลังนะยืน
นี่ตุกู เออ
โอเคมามามา
เออเออตะกูมุดอยู่ไหนไปตะกู
พี่มาพี่ นั่งเอ้ย
มามา
ผู้อันอยู่นอกอ่ะ
ยืนยืนยืนเลยโอเคเอาที่เอากันมามาพี่ลูก
เออหล่นอีกเลย
เออได้ชำนี้ครับมามา
เอา
นี่ก็ได้แล้ว
ยืนมานี่ยืนมานี่ ยืนมามามา โอเคได้แหละได้แหละงามงามงาม เจียวลายเจียวลาย
มาในบ้านมาพี่ในบ้าน
ทางนี้ดิทางนี้
ทางนี้ต้องต้องมาพี่
แก้ไขแน่ทางนี้
เอามาพี่เอามาพี่
มาพี่ลูกมาพี่มานั่งพี่มานั่งหลายๆเลย
เอามาพี่ มาพี่
ลุกหลาลุกไปนั่งบุญแป๊บไปนั่งน้ำมูก
มามา
มานี่
นั่งพี่มานั่งพี่หลายๆมามา
แถวนี้นะมานั่งนี่
มานั่งพี่ลูกมานั่งทางนี้มานั่งหลายๆเลยบ่เป็นหยัง
มาพี่ นั่งนี่นั่งนี่ มานั่งนี่
หน้าเข้าก็ได้
นั่งลง นั่งเออนั่งลงนั่งลงโอเคนั่งลง
ลงนั่งลงโอเคนั่งลงโอเค
เออนั่งลง
มาไว้ไว้ไว้ซากสิมาแล้ว
อ่า มา
มืดแล้ว
อ่ะถ่ายรูปก่อนพี่น้องเลย
โอเคอ่าแนมมึงกล้องเด้อแนมมึงกูเด้อ
เอา
มืดซ้ำเนาะ
มืดมืดภาพก็สิบ่งามปานใดเด้อพี่น้อง
กล้องเด้อ
ภาพภาพ
เด้อ
กล้องแนมกล้อง
มองสุดท้ายนี่มืดขนาดพี่น้องเลย
ขอโทษขออภัยใด
เอา มาโอเคเนาะ
ๆมา จึกจักหมอลำ
ได้แล้ว
บังกล้องไว้กว่าบ่บุญ
เฮ้ย
เอ๊บอืม
เอา
สาธุเก็บพื้น
อ่ะเรียบร้อยเนาะโอเคขอบใจเด้อ
อ่าโอเค ขอบใจเด้อขอบใจเด้
ขอบใจขอบใจ
อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจนกมือ
ยกมือยกมือ
เออ
ขอบใจ เอ อ
เอาเอาเนาะ
ไปบัดนี้มีแต่
แยกย้ายบัดนี้เนาะ
แยกย้ายแล้วก็เครื่องอันนี้เด้อในในบ้านเด้อ
ก็ เออ
นี่มามอบให้ทั้งในบ้านบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าฮาสิมอบเอาไปให้ทางเจ้าเดี๋ยวไปมอบให้อาจารย์เบิ่น
ส่วนที่เดือมื้ออื่น
อ่า
เพิ่นเฮียนแล้วก็ให้ทั้งครูเพิ่นมอบให้ส่วนที่ยังบ่ทันได้
แม่นเบิ่นแหละ
เนาะ
อ่า เจ้ามีบ่โทรศัพท์
มี
ถ่ายรูปไว้นี่
บ่โทรศัพท์นี้ถ่ายบ่ได้
ใช่ใช่
บ่โทษ
ไอโฟนนี่ ไอโฟนไหนเบิ่งดู
โอ้
ไหนโอ้ไอโฟนเลย
สิบห้า Pro Max บ่
สิบห้า Pro Max
โอ้สัญญาณดีขนาดไหนรุ่นนี้
สัญญาณดีจะได้นั่น
สัญญาณนี่เพียบ
อ่า
ครับ
บ่อยากให้เราถ่ายไว้นั่นเทื่อพอได้ไว้ให้อาจารย์เบิ่ง
ส่วนใดผู้ใดได้เห็นบ่
แล้วแล้ว
บื้นนะ
บ่อย่ามา
จัง
อ่า
จื้ออยู่บ่
เพิ่นก็ยันว่ามันเล็กน้อยเนาะอ่าก็มีแต่ว่าเอาจังซั่นน่ะเด้อคือบ่าวเตียงคำบอกที่เด้อล่ะเด้อผู้ใดได้แล้วก็ว่าได้เด้ออันนี้ไว้ให้คนที่ท่านได้ได้บืนเด้อมันจึงได้คู่
แม่น
อ่า
กันเบิดทุกคนเด้อ
หลานได้แล้ว
เอ
หมู่อยากกินก็คือเฮาอยากกินเด้อหำเด้อ
อ อ่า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 
อ่า อ่าอ่าอ่า
โอเค
โอเคเนาะ
ไปเถอะเอากลับก่อนเด้อพ่อเด้อบัดนี้เด้อ
เอา กลับป้าเลยเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆ
อ่า
เรียบร้อย
อ่า
โดยโดย
แล้ว
พ่อชื่อว่าจังใดก็
เตือง
พ่อเตืองเนาะอ่าพ่อบ้านเตืองพี่
อืม
แม่ละแม่ละเออ
น้องเอ้ย อ่าอยู่บ้าน
ทาไปบ้าน
อาไปบ้านบัดนี้
บ้านท่าไผบ้านเนาะอ่าเมืองนากายแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ยถือว่าโอ้คักเนาะ
ท่าไปบ้าน
อ๋อพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้มีแต่
มีนายได้บ้านเพิ่น
โดย
บ้านเพิ่นมีนายได้
บ่
บินบินโดรนเบิ่งแล้ว
อืม
ตัวบ่ได้ละ
ธรรมชาติหลาย
งามงาม
งามพี่น้องเอ้ยอ่าธรรมชาติอีดี
ธรรมชาติได้เอาได้มาแล้ว
มาแล้วบ่
บ่มีนะ
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยขอตัวไปก่อนบัดนี้ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อ
<laughs>
เอฟ ซีเบิดทุกคู่ทุกคนและกับผู้ใหญ่
จ้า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 
ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะที่ร่วมอ่าบริจาคอ่าสิ่งของหรือว่าเป็นเงินทองมาซื้อของมาให้เด็กน้อยในมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือมาขอให้ได้แก้วมามีโชคโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดและเกียดจังไรอย่าให้มีมาใกล้บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ
ยุบเอายุบเอา
ไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนสบายบายพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะ โอ้ยไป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 พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมือตื้อๆเลยเนาะ
ไปไปไป
เอาก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณนะทางผู้ใหญ่ใจดีทางพี่ศิริวัลอีกคือเก่าคือเดิมเนาะเอา อ่ามีแต่มื้ออื่นเนาะสิแจกอยู่อันนั้นก็แม่นหวนคืนกลับเนาะมื้อนี้ก็อยู่นี่มืดเลยเนาะก็ขอบุญขอบคุณนะทางพี่ศิริวัลขอให้พี่อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะพี่ให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะสิ่งสำคัญคือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะ โดยปะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องมืดตึ๊ดตือบ่มีไฟแล้วปะ สบายดีพี่น้องไป